สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้วิชาวิทยาการคำนวณของชั้นป ห้า นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องฝึกทักษะกระบวนการแก้ปัญหาค่ะ วันนี้นะคะครูเอ๋มีโจทย์นะคะ กระบวนการแก้ปัญหานะคะ มาให้เด็กๆนะคะ ลองทำดูค่ะนักเรียน ให้เพื่อนๆอธิบายขั้นตอนนะคะ การเรียงลำดับนะคะ โดยจัดลำดับเรียงตามความสูงนะคะ จากซ้ายนะคะไปขวานะคะ ก็คือสูงที่สุดนะคะ ไปทางขวานะคะ นี่ทั้งสูงด้านนี้นะคะ อันนี้เตี้ยด้านนี้นะคะ โดยนะคะ นักเรียนเรียงลำดับนะคะ เป็ด ปลาฉลาม กระต่าย หมี หมา ม้า แล้วก็ไดโนเสาร์นะคะ นี้อันดับแรกนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราก็จัด ให้มาเรียงเป็นแถวเดียวกันก่อนค่ะนักเรียน นี่คือขั้นตอนแรกนะคะ นักเรียน เขาให้อธิบายขั้นตอนนะคะ ครูเอ๋ไม่อยากต้องการว่าหนึ่ง คือไดโนเสาร์ สองคือปลาฉลามไม่ใช่อย่างนี้นะคะครูเอ๋อยากให้อธิบายขั้นตอนการคิดของนักเรียนนะคะ ว่านักเรียนคิดอย่างไรคะในคิดกระบวนการคิดอย่างไรในการเรียงลำดับค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องเรียงลำดับนะคะ โดยการเอา สัตว์ทุกตัวนะคะ มาวางเรียงกันก่อนนะคะ แล้วเริ่มจากตัวแรกค่ะ ตัวแรกของเราคือเป็ดใช่ไหมคะอ่าเราเอาสูงสุดนะคะ เราก็เป็ดนะคะ มาเปรียบเทียบกับปลาฉลามนะคะ ดูค่ะ ตัวไหนสูงกว่ากันคะ ปลาฉลามใช่ไหมคะ เราก็สลับที่ค่ะนักเรียน สลับที่ค่ะ ปลาฉลามนะ เป็ดไปอยู่อันดับที่สองค่ะ ต่อมาขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็เอาเป็ดไปเปรียบเทียบกับอะไรคะ ความสูงกับกระต่ายค่ะ ระหว่างเป็ดกับกระต่ายใครสูงกว่ากันคะ เป็ดใช่ไหมคะ อ่า เป็ด นี่เราขอเขวขออ้างอิงจากรูปที่มีในนี้นะคะ ไม่ใช่เอาตัวจริงนะคะ เอาจากรูปที่มีในนี้นะคะ ต่อมา ก็เอากระต่ายไปเปรียบเทียบกับตัวต่อไปคืออะไรคะ หมีใช่ไหมคะ เราก็ดูค่ะ หมีสูงกว่ากระต่ายค่ะ แล้วก็สลับที่ค่ะ เอาหมีขยับมาค่ะ ขั้นต่อไปเรามาดูค่ะ พอเราขยับแล้ว เราก็เอาหมีมาเปรียบเทียบกับอะไรทีคะ เป็ดใช่ไหมคะ อ่า หมีสูงกว่าเป็ด งั้นหมีกับเป็ดก็สลับที่กันค่ะ อ่า ระหว่างหมีกับปลาฉลาม ตัวไหนสูงกว่ากันคะ ปลาฉลาม แสดงว่าปลาฉลามอยู่ที่เดิม ตอนนี้เราก็จะได้เรียงลำดับสี่ตัวแล้ว คือปลาฉลาม หมี เป็ด แล้วก็กระต่ายค่ะ ขั้นต่อไปค่ะนักเรียน เราก็เอาเอากระต่ายนะคะ มาเปรียบเทียบกับ สุนัขนะคะ นักเรียนนะคะ กระต่ายนะคะ เตี้ยกว่าสุนัขนะคะ แสดงว่าสุนัขก็ต้องขยับมาใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็เปรียบเทียบต่อไปค่ะ สุนัขเปรียบเทียบกับเป็ดนะคะ อ่า เราก็ขยับเป็ดสลับที่กับสุนัขค่ะ ต่อมาสุนัข สูงกว่า หมีนะคะ เราก็ขยับที่กันค่ะ แล้วก็เปรียบเทียบสุนัขกับปลาฉลามนะคะอ่าสุนัขเตี้ยกว่านี้เราก็จะได้ละ ก็เป็นปลาฉลามสุนัขหมีเป็ดแล้วก็กระต่ายค่ะต่อไปขั้นตอนต่อไปเราก็เปรียบเทียบอีกค่ะระหว่างกระต่ายกับม้านะคะเอาม้าเอกเป็นม้ายูนิคอร์นด้วย ค่ะแล้วก็ กระต่ายเตี้ยกว่าม้าใช่ไหมคะเราก็ขยับค่ะ เสร็จแล้วเราก็เปรียบเทียบความสูงไปเรื่อยค่ะนักเรียน ม้าก็เปรียบเทียบกับเป็ดค่ะใครสูงกว่ากันก็ขยับที่ค่ะนักเรียน ม้าก็เปรียบเทียบกับหมีค่ะอ่าถ้าหมีเตี้ยกว่าแล้วก็ขยับม้าก็เปรียบเทียบกับสุนัขค่ะอ่า ลองดูค่ะอ่าเปรียบเทียบแล้ว อ่า ระหว่างสุนัขกับปลาอ้าวสุนัขเตี้ยกว่าปลานะคะขอโทษค่ะม้าเตี้ยกว่าปลานะคะทีนี้เราก็จะได้เป็นปลา ม้าสุนัขหมีเป็ดแล้วก็กระต่ายค่ะสุดท้ายแล้วเราก็เอากระต่ายเปรียบเทียบกับไดโนเสาร์ค่ะนักเรียน ค่ะ โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องดูยากเลยค่ะนักเรียนไดโนเสาร์นะคะก็ไปเปรียบเทียบกับเป็ดอีกค่ะแล้วก็สลับที่นะคะนักเรียนนี่คือวิธีการคิดค่ะนักเรียนเราต้องมีการเปรียบเทียบนะคะโดยการประมวลผลในการเปรียบเทียบนะคะความสูงแล้วก็ขยับมาเรื่อยๆค่ะ อ่าไดโนเสาร์กับสุนัขอ่ะ ต่อมาไดโนเสาร์กับ ม้า แล้วก็ต่อมาก็เป็นไดโนเสาร์กับปลาฉลามค่ะถ้าสูงกว่าขยับมาค่ะตอนนี้เราก็จะได้แล้วเรียงลำดับหรือยังคะจากสูงไปเตี้ยที่สุดนะคะนักเรียนดูค่ะ ก็จะได้คำตอบคืออะไรคะนักเรียน ไล่จากความสูงสุดนั่นเลยค่ะนักเรียนค่ะ สูงที่สุดก็คือไดโนเสาร์นะคะต่อมาก็เป็นปลาฉลามนะคะม้าสุนัขหมีเป็ดแล้วก็กระต่ายค่ะอันนี้นะคะคือขั้นตอนการเรียงลำดับนะคะครูเอ๋ไม่ได้อยากรู้นะคะว่าใครได้สูงที่สุดหรือต่ำที่สุดแต่ครูเอ๋อยากรู้กระบวนการคิดของนักเรียนค่ะเวลานักเรียนทำในใบงานนะคะนักเรียนก็ ให้เขียนวิธีขั้นตอนกระบวนการคิดนะคะว่าขั้นที่หนึ่งทำอย่างไรใครเปรียบเทียบกับใครขั้นที่สองทำยังไงมีใครเปรียบเทียบกับใครบ้างนะคะเพื่อเรียงลำดับความสูงนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะส่วนในใบงานนะคะที่ครูเอ๋นะคะ ส่งเข้าไปนะคะในรายห้องของนักเรียนนะคะนักเรียนก็ทำได้เลยค่ะแต่ว่าโจทย์จะไม่เหมือนกันนะคะจะคล้ายๆกันค่ะให้นักเรียนนะคะลอกลงในสมุดลอกโจทย์ลงในสมุดนะคะแล้วก็เขียนขั้นตอนการเรียงลำดับนะคะหรือถ้าใครไม่มีสมุดนะคะก็ใส่ในกระดาษ เอ สี่ ได้เลยค่ะนักเรียนหรือใครจะปริ้นแล้วก็มาเขียนได้เลยค่ะขึ้นอยู่กับความสะดวกของนักเรียนเลยนะคะ แล้วจะให้เวลามาส่งนะคะก็ส่งในชั่วโมงสอนในชั่วโมงถัดไปนะคะที่เจอครูเอในสัปดาห์ถัดไปนะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียนไม่ยากใช่ไหมคะอันนี้คือการฝึกกระบวนการคิดนะคะในขั้นตอนการ เปรียบเทียบ ของสิ่งของนะคะนักเรียนสัปดาห์หน้ามาเจอกันใหม่นะคะนักเรียนสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ